นะครับ เวลาเราปล่อยแบบนี้นะครับ เขาก็จะหยุดทำงานนะครับ เวลาเราจับอ่าจับครับจับครับ นี่ครับ เวลาเราจับเขาก็ทำงานไปครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หินเยอะๆแบบนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราครับ เช้าวันนี้ครับ ก็พาท่านผู้ชมเข้าสวนอีกเช่นเคยนะครับ พามาชมสวนครับ นี่ครับที่เห็นตรงนี้ก็เป็นแปลงผักกาดหลุมครับ ที่เราได้เตรียมไว้นะครับท่านผู้ชมครับ พื้นที่เล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ก็ทำเป็นแปลงผักกาดหลุมได้นะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณสองงานครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นตรงนี้ก็เป็น สระน้ำครับสระปลาที่เราใช้น้ำในการสูบขึ้นมาใส่ แปลงผักของเราตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปลงนาครับ ข้างหน้านู้นนะครับ ก็มีแปลงนาประมาณ เกือบเกือบสองงานอีกเช่นกันครับ ก็สูบน้ำใส่ครับ ข้างหน้าเรามีสระอีกหนึ่งสระนะครับ สระนี้ก็เป็นสระใหญ่ครับ ใช้น้ำตรงนี้นะครับ ในการทำสวนครับ แล้วก็เลี้ยงปลาด้วยครับท่านผู้ชมครับ นะครับปลาก็โตๆนะครับ ครับคุณพ่อก็กำลังจะใช้รถพรวนดินขนาดเล็กครับ พรวนดินที่คันสระครับ ใช้ปลูกผักอีกเช่นกันครับท่านผู้ชมครับ รถพรวนดินขนาดเล็กของเรา ที่เราใช้พรวนดินครับ ดูการพรวนดินครับ พรวนได้ละเอียดมากครับ ไปดูพื้นดินที่เราจะพรวนนะครับ นี่ครับเรา ได้ ไถไว้หนึ่งรอบแล้วครับ แล้วก็ทิ้งไว้ครับท่านผู้ชมครับฝนตกใส่ หลายหาหลายฝนแล้วครับ ก็ทำให้ดินแน่นครับ ก็เป็นคันสระขอบสระของเรานะครับพรวนไปสองรอบแล้วนะครับ รอบแรกเราก็เอาแบบเกียร์ช้าก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเกียร์ช้าครับ ก็ค่อยๆมาครับ เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะเป็นเกียร์เร็วได้นะครับ นี่ครับ เพราะว่าดินดินแน่นครับ ไถไว้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ ดูครับดูหญ้าก็จะออกมาแล้วนะครับ เมื่อดินแน่นแบบนี้ครับ เราก็ใช้รถพรวนดิน ขนาดเล็กแบบนี้นะครับ ค่อยพรวนไปครับท่านผู้ชมครับ คันนี้เราซื้อมา สามหมื่นห้าพันบาทครับ มีท่านผู้ชมหลายๆท่านถามนะครับว่า ซื้อมากี่บาทครับ ก็เป็นยี่ห้อเฮอร์เคอริกนะครับท่านผู้ชม คันนี้ใช้ระบบ สองเพลาครับ เพลาแรกก็ใช้ขับเคลื่อนล้อ เพลาที่สองก็ใช้ขับเคลื่อน ตัวพรวนดินครับ ตัวพรวนดินนี้ก็มีความกว้างประมาณ แปดสิบเซนเก้าสิบเซนได้นะครับไม่ได้วัดนะครับก็ประมาณนี้ครับ ถ้าอยากพรวนละเอียดละเอียดก็ซ้ำไปซ้ำมาครับท่านผู้ชมครับ เบาแรงครับ เบาแรงก็ปล่อยให้เขาขับเคลื่อนไปเรื่อยๆครับเพียงแต่เราประคองให้ อยู่ที่ระดับซ้ายขวาครับ จะตรงไหนก็ประคองไปนะครับ เบาๆเลยนะครับ นี่ครับขนาดดินแน่นขนาดนี้นะครับนะครับดูดูดินแน่นๆเลยครับ ที่รถไถไถไม่เข้านะครับตรงนี้นะครับ กับรถไถไถไม่เข้านะครับ เพราะว่าดินตรงนี้เราขุด ได้จากสระแล้วก็มาวางไว้เป็นขอบคันสระแบบนี้ครับ ก็เป็นดินใหม่ครับขุดสระใหม่นะครับ ตรงนี้ก็ขุดจากคลองไส้ไก่ขึ้นมาวางไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้มีหินบ้างนะครับ มาดูนะครับว่า เป็นหินหินแบบนี้นะครับ รถพรวนดินขนาดเล็กจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็ได้จากคลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับ มาวางไว้นะครับ ก็มีหินข้างล่างบ้างนะครับ นะครับตัวนี้ก็เป็นดินร่วนนะครับ ดินร่วนนี้สบายมากครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หินเยอะๆแบบนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหานะครับท่านผู้ชมบางท่านอยากจะเห็นนะครับว่าพรวนดินที่หยาบๆที่มีหินจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะครับ นี่หินบนดินนะครับดูการทำงานครับสบายๆเลยนะครับ หินก้อนใหญ่ๆนี้เขาก็จะ โดนปลิวออกมาแบบนี้นะครับ นะครับค่อยๆไปครับเป็นเกียร์ช้านะครับดินหยาบๆก็ไปช้าๆแบบนี้ก่อนนะครับ ค่อยๆตีดินไปค่อยๆพรวนดินไปครับ เราไม่ต้องไปใช้จอบมาสับใช้จอบมาขุดใช้จอบมาพรวนแล้วนะครับ ก็สะดวกสบายครับกับ รถพรวนดินขนาดเล็กยี่ห้อเฮอร์เคอริกระบบสองเพลาครับเน้นนะครับสองเพลานะครับ ถ้าเป็นระบบเพลาเดียวนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านก็เคยจะใช้อยู่นะครับเพราะว่าเพลาเดียวนี้ โอ้โหบางคนนี้บ่นนะครับซื้อมานี้ ใช้แรงเยอะนะครับ นะครับแต่คราวนี้ค่อยๆตามไปครับดูคุณพ่อครับคุณพ่อก็จับแฮนด์ค่อยๆตามไปครับ แฮนด์ซ้ายมือตรงนี้นะครับเป็นที่ จับไว้ให้เขาทำงานนะครับเอาคุณพ่อลองปล่อยดูครับนะครับเวลาเราปล่อยแบบนี้นะครับเขาก็จะหยุดทำงานนะครับ เวลาเราจับอ่าจับครับจับครับ นี่ครับเวลาเราจับเขาก็ทำงานไปครับ ใครที่ไม่มีความชำนาญก็สามารถฝึกได้ครับ ถ้าเราอยากให้มันหยุดก็ปล่อยแล้วครับปล่อยมือซ้าย หยุดทันทีครับ นะครับของไส้ไก่ยังไม่ได้ตัด หญ้าอะไรเลยนะครับกำลังปรับปรุงอยู่ครับท่านผู้ชมครับ นะครับดินแน่นๆนะครับไถไว้ ประมาณเดือนกว่าๆกับสองเดือนครับดูหญ้าเริ่มคลุมแล้วนะครับ นะครับใช้รถพรวนดินเฮอร์เคอร์ลิค เป็นรถพรวนดินขนาดเล็กอเนกประสงค์นะครับให้ละเอียดเยอะก็
ไม่อยาก
ประมาณนี้ได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการของ เจ้าของแปลงผักนะครับว่าจะเอาละเอียดขนาดไหนนะครับ ถ้าขนาดนี้ใครต้องการขนาดนี้ก็ได้แล้วครับ อยากให้ละเอียดกว่านี้ก็อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบเพราะว่ารถพรวนดินขนาดเล็กยี่ห้อเฮอร์เคอร์ลิคนี้
หนึ่งก็ใช้เกียร์เร็วได้นะครับ
มีระบบสองเกียร์นะครับเกียร์เดินหน้าสองเกียร์เกียร์ช้ากับเกียร์เร็วนี้เราพรวนสองรอบครับละเอียดมากเลยนะครับนี่ครับ
นะครับ
ละเอียดแบบนี้ก็โอเคเลยครับ เราคุมฟางแล้วนะครับแปลงนี้ จะใช้เป็นแปลงผักกาดหลุมครับ ตรงนี้เราก็จะใช้ ยอดผักกาดหลุมอีกเช่นกันครับ ที่คันสระแบบนี้นะครับ นี่ครับพามาดูรอบๆบริเวณสวนของเราครับกำลังปรับปรุงนะครับท่านผู้ชมครับ สระปลาก็มีนะครับสระน้ำสระปลา ปลาก็เริ่มโตแล้วนะครับ นี่ครับคุณพ่อก็กำลังปั่นดินมาครับท่านผู้ชม ปั่นดินพรวนดินครับ สบายๆครับบรรยากาศยามเช้าๆในเข้าสวนครับ ก็จะได้อากาศที่สดชื่นแจ่มใสครับ เย็นๆมาก็มาสระปลามาดูปลาครับนะครับ ข้างขอบสระเราก็ปลูก ตะไคร้ไว้นะครับ กำลังจะลงครับท่านผู้ชมครับ ว่าจะปลูกรอบๆคันสระแบบนี้นะครับ การดินข้างบนนี้ ทลายลงนะครับก็ปลูกตะไคร้ไว้นะครับ ข้างล่างยังไม่ได้ปลูกอะไรนะครับก็จะ ปลูกอยู่นะครับใจเย็นๆครับท่านผู้ชมเพราะว่าการทำการเกษตรนี้อย่าใจร้อนครับ
ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ
ถ้าใจร้อนลงทุนทีเดียวปุ๊บปั๊บนะครับ มีบางท่านมีบางคนก็ เคยขาดทุนมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เคยขาดทุนมาแล้วในการทำการเกษตรครับเพราะว่าใจร้อน เรามีแรงเท่าไหร่เราก็ทำแบบนั้นครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ คืออย่างแรกครับท่านผู้ชมครับเราต้องคิดว่า ขอให้เรามีกิน เหลือกินไว้ขายครับหลักการของการทำการเกษตรนะครับ อยู่แบบยั่งยืนครับ ทางเลือกที่รอดได้ครับ ทางรอด ที่หลายๆคนอาจจะไม่เลือกครับทำการทำการเกษตรแบบยั่งยืนแบบพอเพียงนะครับ ตรงนี้ของเราก็ จะปลูกไว้กินนะครับท่านผู้ชมครับ ปลูกไว้กินเหลือกินก็ไว้ขายครับ รอบแรกก็พรวนดินได้ขนาดนี้ครับ ถ้าจะเอารอบเร็วก็ได้นะครับถ้าพรวนดินได้ขนาดนี้ก็ใครที่ต้องการแบบนี้ก็รอบเร็วได้ครับ ถ้าต้องการละเอียดกว่านี้ก็หลายๆรอบได้นะครับสองรอบสามรอบได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมเข้าสวนมาดูรถพรวนดินขนาดเล็กยี่ห้อเฮอร์เคอร์ลิคระบบสองเพลา วันนี้ก็ใช้พรวนดินในคันสระครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ